เชื่อมั่นในคำอธิษฐาน เราเชื่อมั่นว่ารุ้งงามปรากฏขึ้นได้บนยอดหญ้า Silver Body ที่ผ่านมาเราเคยเชื่อว่ารุ้งจะเกิดขึ้นได้บนฟ้าเท่านั้น แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าความเชื่อนั้นไม่เป็นความจริง รุ้งหลากสีสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกขณะ หากภายในจิตใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ รุ้งก็ปรากฏขึ้นได้บนยอดหญ้าในทุ่งแห่งพลังงาน โลกแห่งความจริงอาจเต็มไปด้วยบาดแผลและข้อจำกัด แต่ทว่าโลกแห่งจินตนาการนั้นไร้ขอบเขต รุ้งไม่จำเป็นต้องอยู่บนฟ้าเสมอไป แม้บนยอดหญ้าต่ำเตี้ยเรียดิน รุ้งก็ปรากฏขึ้นได้ รุ้งในที่นี้หมายถึงสวรรค์ ใช่ครับ สวรรค์บนดิน สวรรค์ที่คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตายก่อน แล้วถึงจะได้ขึ้นไป คุณสามารถเข้าถึงสวรรค์ได้เลยตอนนี้ ขณะมีชีวิตอยู่บนดิน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ด้วยพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ไร้เงื่อนไข ไม่ว่าคุณจะเป็นโสดหรือมีคู่ ไม่ว่าคนที่คุณรักหรือไม่รักจะเป็นอย่างไร คุณก็จะรักพวกเขาได้ด้วยความเมตตา ปรารถนาดี ทันทีที่คุณส่งคลื่นความถี่เมตตาปรารถนาดีออกไป คุณจะได้รับคลื่นความถี่แห่งรักอันไร้เงื่อนไขตอบกลับทันทีภายในจิตใจ กฎแรงดึงดูดบอกว่าคุณให้อะไรออกไป คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา ความเมตตาปรารถนาดีเป็นคลื่นความถี่คุณภาพสูง มีพลานุภาพในการดึงดูด สิ่งที่คุณส่งมอบออกไป แท้จริงแล้วคุณกำลังส่งให้ตัวเอง สวรรค์คือสถานที่แห่งความสุข เมื่อในใจคุณเป็นสุข นั่นเท่ากับคุณกำลังรื่นรมอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แห่งสวงสวรรค์ ข้อจำกัดเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้รุ้งงามไม่อาจปรากฏได้ก็คือ คุณไม่เชื่อว่ารุ้งจะปรากฏขึ้นได้บนยอดหญ้า หรือคุณไม่เชื่อว่าสวรรค์บนดินมีจริง คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เท่าที่คุณคิดและจินตนาการถึง ความเป็นไปได้ของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด และกว้างไกลไร้ขอบเขต เท่าที่คุณเปิดใจยอมรับและเชื่อมั่นศรัทธาว่ามันสามารถเป็นไปได้จริงๆ หากคุณเชื่อว่าไอน์สไตน์พูดถูก จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คุณจะไม่ค้านกับความเชื่อนี้ ไม่ว่าสิ่งที่คุณจินตนาการไว้จะเป็นอะไรก็ตาม หากคุณคิดได้จินตนาการถึง มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อย่าลืมว่าความเชื่อสร้างความจริงให้ปรากฏ เมื่อความเชื่อหลอมรวมเข้ากับความคิดทำให้จิตใต้สำนึกสามารถรับรู้คลื่นความคิดนั้น จิตใต้สำนึกจะแปลความหมาย แล้วส่งมันไปสู่อัจฉริยภาพแห่งจักรวาล อัจฉริยภาพแห่งจักรวาล คือส่วนของจิตใจมนุษย์ ที่สามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของอัจฉริยะบุคคลอื่นในโลกได้ เป็นกระบวนการคิดที่ทำให้เกิดการหยั่งรู้ เกิดปัญญาญาณ และความเข้าใจอย่างถ่องแท้ นี่คือเหตุผลที่เชิญชวนให้คุณก่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เพื่อให้อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลปรากฏ และเมื่อนั้นความเป็นไปได้ก็พร้อมแล้วสำหรับปาฏิหาริย์แห่งชีวิต เหมือนประโยคทองที่วอลต์ดิสนีย์กล่าว ถ้าคุณฝันได้ก็ทำให้มันเป็นจริงได้จำไว้ว่าทั้งหมดนี้ผมเริ่มมาจากความฝันและหนูอีกหนึ่งตัว ชีวิตควรจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุด และมันควรจะเป็นเช่นนั้น เมื่อคุณเริ่มเชื่อมั่นในภาพแห่งจินตนาการว่า นี่ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณมโนปรุงแต่งมันขึ้นมา แต่เป็นวิสัยทัศน์ในการมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคต หากเป็นไปได้ ควรอยู่ให้ห่างพวกจอมเหตุผล คอยจ้องหักร้างความเชื่อที่ยึดมั่นกับภาพในจินตนาการ ยามใดที่คุณเผลอตัวหลงฟัง คุณจะรู้ได้ทันทีว่า พลังความเชื่อมั่นในตัวเองเริ่มอ่อนกำลังลง ดังนั้นนอกจากบ่มเพาะความเชื่อแล้ว ต้องรู้จักหลีกเลี่ยง และหาวิธีป้องกันความเชื่อของเราไว้ด้วย ครั้งหนึ่งเคยมีนักข่าวถามไทเกอร์วูดว่า การตีโฮอินวันแบบนั้นคุณทำได้อย่างไร ไทเกอร์ตอบว่า ก่อนที่ผมจะตีผมเห็นลูกกอล์ฟมาลงหลุมไปแล้ว จงเชื่อมั่นกับภาพในจินตนาการ และจำไว้ว่า อย่าเตะลูกกอล์ฟเพื่อทำโฮอินวัน แปลว่าคุณไม่สามารถใช้เท้าเตะลูกกอล์ฟให้วิ่งลงหลุมได้ในครั้งเดียว ถึงทำได้มันก็ผิดกฎกติกา เช่นเดียวกับการทำความรักให้ปรากฏรูป ความรักไม่สามารถปรากฏรูปได้ โดยการออกวิ่งไล่ล่า จิตใจที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อน เคร่งเครียด และวิตกกังวล เพราะนั่นคือการสั่นสะเทือนคลื่นที่ขาดแคลนออกไป สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาก็คือความขาดแคลน ดังนั้นคุณต้องจูนความถี่ตัวเองใหม่ หากเป็นเรื่องงานก็เปลี่ยนเป็นคลื่นแห่งความสุข สนุก อยากทำงานนี้ให้สำเร็จ หากเป็นความสัมพันธ์ ก็เปลี่ยนเป็นคลื่นความรัก ความเข้าใจ ความเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน คุณให้อะไรออกไป คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทน และที่สำคัญจงสั่นสะเทือนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองว่า คุณก็เป็นผู้หนึ่งที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นได้กับชีวิต และคนที่คุณรัก หรืองานที่คุณหลงไหล เพราะคุณก็เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่มีความรักอยู่ในหัวใจ คำถามก็คือ ทำได้ด้วยวิธีอย่างไร คำตอบสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือ ด้วยการอธิษฐาน ในทางพุทธศาสนาถือว่าอธิษฐานจัดเป็นหนึ่งในบารมี10ประการที่พระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญ การอธิษฐานเป็นการตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่า การทำความดีครั้งนี้เพื่ออะไร ทุกครั้งที่ทำความดีไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ พระโพธิสัตว์จึงมีการอธิษฐานกำกับลงไปด้วยทุกครั้ง เพื่อเป็นปัจจัยสู่โพธิญาณที่พระองค์ปรารถนา สอดคล้องกับกระบวนการสร้างของกฎแรงดึงดูด ในขั้นตอนขอ เชื่อ รับ การขอคือคำอธิษฐาน เป็นการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ให้เริ่มตั้งเป้าหมายด้วยการอธิษฐาน ขอเลย แล้วเชื่อมั่นว่าคุณจะได้รับอย่างแน่นอนในไม่ช้าก็เร็ว สิ่งที่ยากสุดในกระบวนการสร้างก็คือ ความเชื่อ เชื่อมั่นว่าเราสามารถมี เป็น หรือได้ครอบครองสิ่งนั้นแล้ว แต่คุณไม่ต้องกังวลเพราะความเชื่อสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ด้วยความรู้ เมื่อมีความรู้ที่ถูกต้อง เราจะเกิดความเชื่อในระดับศรัทธา เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ยังมองไม่เห็น มันจะต้องปรากฏเป็นจริงอย่างแน่นอน เมื่อเรามีความรู้แล้วลงมือทำตาม เพื่อให้สิ่งนั้นคู่ควรแก่การปรากฏ ถ้าเป็นเรื่องงานก็เป็นความรักที่ปรากฏรูป ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ก็เป็นความรักที่ปรากฏคู่ออกมาเป็นผลงาน หรือคนที่ใช่เป็นคนที่คุณตกหลุมรัก กระบวนการสร้างเริ่มต้นจากความรัก โลกและจักรวาลถูกสร้างขึ้นจากความรักอันบริสุทธิ์ นี่คือสายเกิดที่ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่ง ดังนั้นความรักจึงเป็นปาฏิหาริย์แห่งการสร้างสรรค์ และทรงพลังในการดึงดูด ความสัมพันธ์จะเริ่มถักทอสายใยแห่งรัก ให้แน่นแฟ้นกลมเกลียวรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างลึกซึ้ง คุณไม่จำเป็นต้องรู้ขั้นตอนทั้งหมดในกระบวนการสร้าง ขอแค่เชื่อมั่นในคำอธิษฐาน ขอให้ความรักในรูปแบบที่คุณต้องการปรากฏ หากคุณรักงานก็อธิษฐานขอให้ความรักปรากฏรูป ถ้าคุณรักคนก็อธิษฐานขอให้ความรักปรากฏคู่ คุณไม่ควรสงสัยในคำอธิษฐานและวิธีการปรากฏ เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณ เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎแรงดึงดูดทำงาน หน้าที่ของคุณมีแค่เชื่อมั่นในคำอธิษฐาน และรักษาระดับการสั่นสะเทือนของตัวเองไว้ โดยไม่ต้องใส่ใจกับความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า เหมือนที่ผู้รู้ใน The Secret กล่าวแนะนำ จงก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกไปอย่างเชื่อมั่น คุณไม่จำเป็นต้องมองเห็นขั้นบันไดทั้งหมด ขอแค่ก้าวขึ้นขั้นแรกไปก่อนเท่านั้น ในการสร้างความเชื่อให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงในระดับศรัทธา บันไดขั้นแรกก็คือ คุณต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร อะไรคือเป้าหมายที่คุณต้องการ เราจึงเริ่มการอธิษฐาน ทุกครั้งที่อธิษฐานให้นึกเป็นภาพประกอบ แนบไว้กับคำอธิษฐาน จินตนาการเห็นภาพตัวเองได้สิ่งนั้นมาครอบครองอย่างมีความสุข และคุณได้ทำประโยชน์ไม่ได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว เช่น คุณรักการปลูกป่า ต้องการพลิกฟื้นผืนดินอันแห้งแล้ง ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ก็อธิษฐานขอให้ความรักในการปลูกป่าครั้งนี้ปรากฏออกมาเป็นความจริง มองเห็นภาพพื้นที่เขียวชอุ่มปกคลุมเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ทั้งไม้ยืนต้น ไม้ดอกและไม้ผล ต้นไม้แข่งกันเจริญเติบโตสูงใหญ่ขึ้นไปบนฟ้า ถ้าจะให้ดีจินตนาการเห็นภาพคนที่คุณรัก อยากแชร์ความสำเร็จร่วมกัน มองเห็นพวกเขายืนอยู่ในพื้นที่อันเขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ด้วย ทั้งคุณและพวกเขาต่างมีความสุขสดชื่น ได้ยืนสูดอากาศบริสุทธิ์ร่วมกัน ท่ามกลางรุ้งงามที่ปรากฏขึ้นเหนือยอดไม้ในสวนสวรรค์แห่งนี้ บันไดขั้นที่2 เมื่อเสร็จสิ้นการอธิษฐาน จากนั้นคุณต้องสร้างความเชื่อว่าตนเองคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้น เรื่องนี้คุณต้องมุ่งไปที่ความรู้ หาวิธีการ หาผู้รู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนั้น เช่น ต้นไม้พันธุ์ใดบ้างที่ขึ้นได้ดีในดินและอากาศแบบนี้ ดินแบบนี้จะพัฒนาอย่างไรให้เหมาะกับการปลูกป่า วิธีการเก็บน้ำให้ยั่งยืนควรทำอย่างไร เป็นต้น หรือถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ในกรณีคนโสด คุณก็หาข้อมูลมาสนับสนุนให้ตนเองเชื่อว่า คุณคู่ควรกับความรักในแบบที่คุณปรารถนา เช่น คู่มือพัฒนาตนเองให้โดนใจสาว วิธีครองใจสาวสวย เคล็ดวิชาจีบหญิงให้ติดหนึบ ในกรณีคนมีคู่รัก แต่ความรักของคุณเกิดมีปัญหา ทว่าคุณทั้งคู่ต้องการรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ให้ยั่งยืน อย่างนี้คุณต้องเช็คดูว่าสูตรผสมสำคัญแห่งรัก 4 อย่าง คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คุณมีครบไหม หากไม่มีหรือขาดส่วนใดก็เติมส่วนนั้นลงไป แล้วทีนี้เข้ามาเพิ่มในส่วนของความยั่งยืนแห่งรัก ที่คู่รักจำเป็นต้องมี คือศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญาที่เสมอกัน นี่คือสูตรเด็ดแห่งการครองรักให้ยั่งยืน ทั้งสองสูตรนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นหลักสัจธรรมความจริง ซึ่งค้นพบโดยพระพุทธเจ้า ดังนั้นคุณจึงเรียนรู้และทำตามได้เลยทันทีด้วยความมั่นใจ บันไดขั้นที่ 3 เมื่อองค์ความรู้เกิดขึ้นแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงมือทำ ทำไปตามความรู้ที่ได้ศึกษามาแล้วอย่างดี คุณต้องเข้าใจว่ากฎแห่งการดึงดูด เป็นกฎแห่งความคู่ควร คุณคงไม่นอนแคะสะดือไปวันๆ แล้วจินตนาการสร้างภาพอย่างเดียว โดยปราศจากการลงมือทำ เพราะคุณจะไม่สามารถพลิ้วอยู่ในห้วงความถี่แห่งความเชื่อมั่นว่าตนเองคู่ควร ดังนั้นเพื่อรักษาความเข้มข้นของคลื่นความถี่ คุณต้องพัฒนาความเชื่อว่าตนเองคู่ควรกับสิ่งที่อธิษฐาน โดยการลงมือทำเพื่อยกระดับจิตสำนึกให้อยู่ในห้วงแห่งความเชื่อมั่นศรัทธาว่าตนเองคู่ควรกับความรักที่กำลังจะปรากฏรูปออกมา เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตัวคุณเองและผู้คนรอบข้างก็ได้ประโยชน์จากป่า สัตว์ป่านานาชนิดได้อยู่อาศัย รวมถึงรุกขเทวดา ภุมมเทวดา ก็มีพื้นที่สร้างวิมานได้อย่างปลอดภัยจากการเบียดเบียน นี่คือความรักที่ปรากฏรูปออกมาเป็นสวนสวรรค์ เป็นการปลูกป่าที่อยู่ในคลื่นความถี่ เกาะติดอยู่กับความเชื่อมั่นในคำอธิษฐาน หรือถ้าเป็นความรักที่ปรากฏคู่ ออกมาเป็นคนรักที่ใช่ เป็นคนที่คุณปรารถนาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่เป็นคู่นอน แต่เป็นได้ทั้งคู่คิดและคู่แท้ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ปรากฏรูป หรือความรักที่ปรากฏคู่ คุณจะขาดขั้นตอนการลงมือทำไปไม่ได้เด็ดขาด ดังนั้นคุณต้องลงมือทำ ดำเนินการไปตามองค์ความรู้ที่มี เพื่อให้เกิดไวเบรชั่น หรือการสั่นสะเทือนความถี่ เกาะติดอยู่กับความเชื่อมั่นในคำอธิษฐาน หน้าที่ของคุณมีแค่นี้ ส่วนเรื่องอื่นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎแห่งการดึงดูด และทั้งหมดนี้เป็นบันได3ขั้น เพื่อยกระดับความเชื่อของคุณขึ้นสู่ความศรัทธา เชื่อมั่นในคำอธิษฐาน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่คุณต้องการให้ความรักปรากฏรูป ออกมาเป็นผลงานอันเลื่องชื่อ หรือเป็นคู่รักที่หวานชื่น สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ หากคุณมีความเชื่อมั่นศรัทธาในคำอธิษฐาน ปราศจากความลังเลสงสัย ไม่มีข้อกังขาใดๆว่ามันจะไม่อาจปรากฏรูปเป็นความจริง